สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตแปลงกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ แปลงนี้สามเดือนแล้วนะครับ สามเดือนกว่าแล้ว ผม โซนนี้แถวนี้นะ ผมดายหญ้านะครับ ดายหญ้าด้วย จอบเสียมเนี่ยครับ แล้วก็เอา ทั้งดินทั้งเศษหญ้านะมากบโคนนะก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ ก็จะเป็นปุ๋ยนั่นแหละ เป็นปุ๋ยหมักในตัวนะครับ ก็ ยังไม่ได้ต่อระบบน้ำนะ แต่ว่าดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชเขาทนแล้งสุดๆนะครับ แล้วก็ดินมันยังชื้นนะมัน เมื่อวันก่อนก็ยังมีฝนตกลงมาเลย เมื่อวานเมื่อวานไม่ใช่วันก่อน เมื่อวาน มีฝนตกลงมา ได้พอเปียกเลยล่ะครับ ยังเป็นอยู่ในส่วนของเดือนตุลานะครับ ความชื้นยังเยอะอยู่ แล้วก็ พอเรากบโคนไปอีกเนี่ย ความชื้นบริเวณโคนกอ ก็ยังมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้ไปอีกเดือนหนึ่งไม่รดน้ำก็ กล้วยก็ยังเติบโตได้ดีนะ เพราะว่า ยัง อยู่ในดินด้วย แล้วก็ เรากบ โคนไปอีกนะครับ แล้วก็เอาไอ้ เศษหญ้าเศษดินเนี่ยทับไปอีกนะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลย อันนี้ผมมาทำสองวันนะ โซนนี้มาทำสองวัน ก็อากาศร้อนจัดนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ หนักอยู่เหมือนกัน นี่ฮะ หญ้าถ้าเราตัดทิ้งเฉยๆหรือเอาไปเผามันก็ไร้ประโยชน์แต่เกิดเอามาเป็นเป็นปุ๋ยหมัก ในตัว นะครับเอาเป็นปุ๋ยหมักให้กล้วยเราเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์ มองให้เป็น เป็นเป็นประโยชน์นะหญ้าเนี่ยก็คืออย่างดีเลยนะ เราดายหญ้าแล้วก็ เอาคลุกเคล้ากับดินเราก็ดายมามันก็คลุกเคล้ากันอยู่แล้ว แล้วก็มาถมโพนกล้วย กล้วยเราก็จะ เขียว สุด ความชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ยหมักในตัวไปด้วยนะครับ ส่วนโซนนู้นยังไม่ได้ทำ นะต้นแปลงนี้หกสิบต้น อันนู้นยังไม่ได้ทำได้ครึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวเขามาทำต่อวันหลัง บรรยากาศครับผม สามเดือนแล้วครับตรงนี้ แต่เอาหน่อที่ไม่ค่อยสวยนะหน่อที่เป็นหน่อใบกลางอ่ะไม่ใช่หน่อใบดาบหน่อใบกลางแต่เป็นหน่อ หน่อรีบๆหน่อไม่สวยหน่อสวยก็ส่งส่งให้เพื่อนๆนะครับ แปลงนี้ก็ หกสิบต้นถ้าตัดตัดเครือ หกสิบเครือนี่ก็ ไม่น้อยนะ <laughs> เครือหนึ่งเครือตีไปเครือละเครือละสิบหวีเนี่ย หรือ อ่า แบ่งสักครึ่งหนึ่งเอาไว้ขุดหน่อ เราต้องจัดโซนนะระหว่างตัดเครือกับขุดหน่อรวมกันไม่ได้ถ้าเราขุดหน่อเนี่ย เวลา เครือที่ออกมาเนี่ยคือคือราก กล้วยเราอ่ะมันจะโดนสับตลอดเวลามันจะหากินได้ได้น้อยมันจะไปหาอาหารได้น้อย หวีออกมาเครือก็ดกเหมือนเดิมแต่หวีกับเครือมันจะลีบมันจะลีบมันจะเป็นน้อยๆมันหากินได้ยากเพราะว่าเราสับรากมันตลอดเพราะฉะนั้น การที่จะปลูกกล้วยเพื่อขุดหน่อ กับเอาเครือเอาหวีเอาผลน่ะต้องแยกกันไปปนกันในกอเดียวไม่ได้นะต้องแบ่งเลยนะ นะครับทุกๆชนิดเลย กล้วยหอมคาเวนดิชเนี่ยถ้าขุดรากขุดเครือขุดหน่อมันเอ้ยทุกทีขุดหน่อมันบ่อยๆเนี่ย มันก็ดกเหมือนเดิมนะ แต่มันจะลีบ ส่วนกล้วยน้ำว้าถ้าไปขุด ขุดหน่อมัน หน่อมันจะไม่ดกเอ้ยทุกทีเครือมันจะไม่ดก หวีมันจะประมาณ สามสี่หวี แล้วก็ลีบด้วย แต่ถ้าเป็นคาเวนดิชเนี่ยมันดกเหมือนเดิมแต่มันลีบ อ่า อ่าผลเล็กแต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยคือทั้งลีบด้วยแล้วก็ ผลเล็กแล้วก็ นิสัยจะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกกล้วยเพื่อเอาผลกับเอาหน่อเนี่ยแยกโซนกันแยกกอกันเลยนะห้ามห้ามทำปนกันเด็ดขาดนะครับ พอเราปลูกกล้วยเราก็จะรู้นิสัยกล้วยแต่ละอย่าง ปาชมบรรยากาศครับผม แปลงนี้แปลงปลูกใหม่นะ